โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับโบลี่14ดาวดีกว่านะตอนแรกก็จะทำโกคูเบจิต้านะแต่ว่าน่าจะเห็นกันบ่อยแล้วเรามาดูดีกว่าสุดยอดนักรบสีเขียวที่การ์ดฟ้าสุดจะรุนแรงนะครับถ้าสีน้ำเงินพลาดเนี่ยบอกเลยมีหลังหักคอหักกันเลยทีเดียวนะโอเคประมาณนี้นะสำหรับ Equipment นะเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่า ก็หลังจากที่เกมปล่อยไอ้นี่มานะโกคูไคโอเคนนะครับระดับ ultra ก็มี tier ใหม่เกิดขึ้นเป็น God tier นะ <laughs> พระเจ้าช่วยอะไรก็เป็น God ไปหมดนะไม่ว่าจะเป็นระบบ God Tube นะครับเรียกได้ว่าพระเจ้าเต็มไปหมดเกมนี้กันเลยทีเดียว มาเจอเป็นวาโดสก่อนบลัสอ้าวโดนครับผมว่า cover แน่ไปเลยโบลี่ นั่นไงกูว่าแล้วเอาไปหนึ่งทีก่อน คอหักโอ้โหหลบเอาเรียบร้อยไปเลย2รอบ double คอหัก โบโอ้โหเกมไวจัด7วิหายไป1โอเค ตัด combo โอเคเขาไม่ได้เปลี่ยน โอ้โหแรงมากร่วงครับโกจิต้านี่เหรอพลัง God tier น่ะ เจอนี่หน่อยเป็นไง โอเค GG ไวจัด มาเจอเป็น God tier ตัวต่อไปครับ กับโกคูบูไคโอเคนนะแต่ว่าตัวนี้อาจจะไม่แรงไม่ถึงใจเท่านะเพราะสีมันไม่แพ้ทางไงแต่ก็น่าจะน่าสั่นอยู่นะ นี่เปิดตัวเท่จริงๆนะแล้วก็จริงๆโวลี่มันเป็นตัวที่กึ่งๆได้เปรียบนะครับเพราะว่าไอโกคูเนี่ยตอน unit เกรดเต็มเนี่ยมันจะได้การ์ดเขียวขึ้นมานะครับส่วนโบลี่เนี่ยถ้าคู่ต่อสู้ใช้การ์ดเขียวเนี่ยมันก็จะได้การ regen เลือดที่โคตรเยอะเลยนะ โอเคตีมาเลยเราจะไม่ cover นะครับ รอมาใช้การ์ดเขียว มาเด้ มีปัญญาตีก็ตีมาเลยเดี๋ยวจะรับ damage ไว้ทั้งหมดเอง อุ้ยมันจะขึ้นเต่าผิดแผนโอเค คัดเขียวหน่อย ขอร้อง โอ้เลือดเด้งมา500,000 <laughs> อย่างนี้ใช้สัก5ใบไงเลือดเต็มหลอด สไตล์ มาดิยังไงล่ะ ถึงก็ต้องเปลี่ยนตัวหนีก่อน ทนไม่ไหวเหรอ หลบครับเราต้องเปลี่ยนหนีบ้างแล้วสไตล์ ฟึบโอ้โหกดรู้สึกกดดีขึ้นมากตั้งแต่ใส่แว่นนะแต่ก่อน มันเพ่งไง เพ่งจนปวดตา ตีไม่เข้าเลยตัวนี้ ยังไม่ได้รีวิวเลยสำหรับเบจิต้าเขียวนะ เดี๋ยวต้องมาแล้วแหละคลิปหน้า ฮึบ โอเค ครึ่งหลอด เน้นเน้น หลบอีกหนึ่งทีการ์ดเขียวอ้าวเรียบร้อยอย่างนี้ รากอนเบจิต้า นายน่ะโอ้โหเกมไวจัดจัด <laughs> เกมไวจัดจัด ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหแย่ละเฮ้ยแต่เราตัดการ์ดเขาได้2ใบ โอ้แรงมาก ต้อง cover แล้วเพื่อน โอ้แล้วสลับเป็นบูไคโอเคนไลซิ่งรัดมาครับ เรียบร้อย ได้ buff เลือด buff damage นะ เพิ่มความรุนแรง เพิ่มความเกรี้ยวกราดเขากด main ability ว่ะ เฮ้ยเกือบดีนะ โอเค กด main เรา Rising Rush เลยไหม เฮ้ย ต้องหลบก่อน โอเค Rising Rush ไปเลยครับ อ้าวแน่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  มีต่อล้อต่อเถียงด้วย ไม่มีความแรง มันแรงจริงๆนะ แต่ผมเกลียด แอนิเมชันการ์ดฟ้ามันแล้วก็พ่อมันคือมันมานิดเดียวมากๆนะ เอาพารากัสออกก็ได้นะ มันจะดูเท่กว่านี้เยอะเลย คือมันมีคู่แต่มันเหมือนไม่ต้องเอาคู่มาก็ได้ ลดคีครับฝั่งนู้น หลบ สไตล์ชน ปึ๊บ โอเค กดได้ดีขึ้นเยอะเลย แต่ก็ยังไม่ดีพอ โดนเตะขึ้นมาก่อน สไตล์มาต่อเนื่องครับ เฮ้ยโอกาสทองเลยอย่างนี้ อย่าให้เขากลับไปร่างเดิมครับ อย่าให้มันกลับไปทีเดียว โอเคจั่วการ์ดฟ้าเราทำบ้าง สลับ เอ้า โยนการ์ดมาเลยเฉยเลย อีก4วิ ได้อยู่นะ ยื้อเวลาไว้ blast โอ้ทันด้วยอย่างนี้ มันจบแล้วล่ะ เบจิต้า กลับไม่ทันแล้วเพื่อน นายกลับไม่ทันแล้วเพื่อน คอหักไปซะ ปึ๊บ ละเข้าให้ปิวหายไปนอกจักรวาล มา โอเค นี่จะเป็น meta ปัจจุบันเลยนะ โกฮัง โกจิต้า แล้วก็โกจิต้า มาเลย อย่าพลาดเชียว ยังไม่มีการ์ดฟ้าครับ แต่ว่าขึ้นมาแล้ว1ใบ ทักทายไปก่อน โอ้โห สไตล์มาสุดทางเลยฮะ รับ damage เอาไว้ โอเค รับ damage เอาไว้ ไม่เปลี่ยนใจแข็ง ยูนิเกตเขาจะเต็มแล้ว น่าจะโยนการ์ดฟ้ามา เราอาจจะต้องเสียฟ้าไป1ใบครับ เสียดายจัด blast อีก1ที รอบนี้ไม่หลงกลแล้ว การ์ดเขียว โอ้โห การ์ดมึงเป็น blast ว่ะ มันยากนะ ในการกะนะ เพราะว่าเขา blast armor มาได้เราก็จะเสียเปรียบอีก เลยโดนไปอีก1ดอกครับ ฮึบ เอาล่ะ ขอคืนทั้งต้นทั้งดอก ขอคืนทั้งต้นทั้งดอก บละ โอ้โห เยี่ยมยอดจริงๆ โอเค ได้ต่อเนื่อง บอกเลยว่าสวนมาทั้งนานครับ เจอใบเดียวเกือบตาย blast ไป สลับ โอเค เฮ้ยโหไม่ได้ว่ะ กดเมน บลาชนมะเนี่ยแย่แล้วแต่มีใบเดียวว่าแล้วไงแย่แล้ว เฮ้ยเหมือนจะหลุด combo นะ โอเคหลุด combo ครับ เอาละทีของข้าแล้วแล้วข้ากด main ไปแล้วด้วย การ cover พิเศษ บอกเลยต้องมีตายตัวหนึ่งแน่ๆ อ้าวแล้วนายเลือกเป็นโกจิต้าอย่างนั้นเหรอ ได้สิ การ์ดฟ้าครับ นี่แน่ นี่แน่บละเขาให้ ถ้ามันสะใจจริงๆนะมันดูแรง มันดูแรงสุดในเกมเลยนะ <laughs> แรงกว่าพวกปล่อยพลังอะไรนั่นอีก ปึ๊บ ไซส์โอเคเรียบร้อย เหลือตัวเดียว จั่วการ์ดฟ้าครับ เฮ้ย ล็อกหลบ ลัคกี้เสียอะไรซิงคัดฟรี โอเค GG ครับ มาโอ้โหตัวนี้เปิดได้3ตัวแล้วเหรอไวจัดเลยตอนนี้ผมกำลังหาอยู่อีกตัว2ตัวนะแต่ยังเปิดไม่ออกสำหรับโกคู มาเท่จริงๆเท่ โอ้ยโดนล็อกหมดมือเลย โอเคมาละ cancel สไตล์ไปเลยโดนต่อยมาครับโอเคเราจะใจแข็งไม่เปลี่ยน อยากเล่นโบลี่น่ะ โอเค นั่นแหละไป หนึ่งทีก่อน คอซนไปก่อนอ้าวแล้วเป็นซามัส เทพเจ้าก็คอซนได้นะเพื่อนครึ่งหลอดบลัส ต่อทิ้งไป หลบ โอ้โดนต่อยออกมา ลดเวลาเปลี่ยนตัวหรือสไตล์ไปเลยโอ้โหโดนหลบได้ครับ โอเคถ้าเขาสลับไปเล่น อ้าวไม่ใช่เขาเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนตามเลยครับ ครึ่งหลอดแรงจัดๆเขากดการ์ดเขียวครับเลือดเราเด้งมาเกือบเต็มนะ thank you โดนหลบ perfect แย่ละ อันนี้ไม่ใช่เล่นๆแล้ว ยังไงโอ้โหแรงมาก ภาวนาให้เขาการ์ดเขียวนะ เราจะได้เลือด เพราะฉะนั้นผมจะไม่เปลี่ยน รอ unit gauge มันเต็ม โอ้โหไอ้นี่เล่นท้ายยากละบลัส ไม่เปลี่ยนโอเคมันมีการ์ดเขียวแล้วกดที่เธอ โอเคได้เลือดแล้วแล้วค่อย cover ครับ โอ้โหมัน พระเจ้าต่อ combo รอไป63 combo แล้วมันต่อได้นานจริงๆนะ สุดจัดเลย น่าจะตายครับ โอ้ no ตายซะแล้ว มาโบลี่มาแล้วครับ โดนต่อยทิ้งมาก่อน โอ้โหเล่นไม่ได้ว่ะงี้กดเมนฟรีเลย เปลี่ยนสีม่วงลงมาฮะ โอ้หลบ perfect อีกแล้วโอ้แย่ละเกมนี้ ได้อยู่ ต่อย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  แท็บ หลบโอเคฆ่าตรงนี้ก่อนแล้วกัน บลัสไป สไตล์โอเคเขาไม่ได้ cover นะครับ โอ้โหเปลี่ยนเป็นเบจิต้าไม่ได้ ตอนนี้อยากเปลี่ยนเป็นเบจิต้ามากโอ้โหเกณฑ์หลบมาไม่ทันครับบลัสมา โอ้โหเปลี่ยนไม่ได้ด้วยเพื่อคอนเทนต์เราจะไม่ให้โบลี่ตาย เพื่อคอนเทนต์โอ้โหติด debuff เต็มข้างล่างเลย <laughs> ยังไง ถ้า คายตัวนี้ไปมันโอ้โหเลือดเด้งน้อยมากโดนตัดเลือดอยู่นะฮะ ลดอัตราการฟื้นฟู แท็บ อันไหนหลบ โดนหลบได้ครับ ต้องเปลี่ยนแล้วลาก่อนโกคู แล้วเจอกันใหม่เอื้อแตก มา เขาเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะเราต้องค่ายนี้ให้ได้ครับ โอเคง่ายละ เดี๋ยวมาดวลกัน ขอให้เดาไม่ถูก ขอร้องนี่ไงสีม่วงแล้วไงล่ะพี่กระทุบเละเป็นขี้มันแล้ว โอเค ตายแล้วแหละ แรงมาก ดุบเขาให้ เอาละครับเป็นการเจอกันระหว่าง เทียก๊อตอย่างนั้นเหรอ ฮึบ โอ้แย่ละโอ้แย่ละขอโทษ โอเคกินหลบมาหลบอีกหนึ่งที นายนี่นะบลัสโอเคโดนมาดิเทียก๊อตอย่างนั้นเหรอ ฮะ นี่ไงความแข็งแกร่งของชาวไซย่าเพียวๆไม่ต้องพึ่งพลังพระเจ้า สดๆไปเลย อีก โอ้โหมันเกือบตายเอาดิ เฮ้ยอย่ากัดฟ้าเชียวนะเพื่อน เรียบร้อยเรียบร้อยอย่างนี้พลังของพระเจ้าอย่างนั้นเหรอ โอเคจีจีครับ